โอ้ แค่นี้เป็นร้อยนี่ไง สามร้อยเก้าสิบบาท <laughs> ตัวตั้งรูปเหมือนนะครับนี่ร้านนี้โอ้สุดยอดเลยร้านเกาหลีด้วยใครเป็นติ่งเกาหลีนะฮะร้านนี้เจอเลย นู่นไงพี่หวา นั่นยี่สิบบาทยี่สิบบาทนั่นนะ ไปไหมล่ะ อ่ายี่สิบบาทเองเอา นี่นะหนึ่งร้อยบาทโอ้โห ร้านทั้งร้านไม่มีไม่มีอะไรเลยมีแต่โอ้โหร้านนี้โอ้โหพี่หวาผม โอ้โหพี่หวา โอ้ยจะได้เท่าตัวจริงจะไหมโอ้มันก็โอ้โห โอ้โหอ่านี่นะครับร้านติ่งเกาหลีนะฮะอยู่ตรงนี้เองเดินมาตั้งนานแล้ว พิงกินอะไรครับ เลย เออด้านในมี ไม่มีไม่มีไม่มีเวลาไม่มี เอาไหมล่ะโปสเตอร์ เออ นี่ซื้อซื้ออย่างนี้มาให้วิวนี่วิวชอบแบบไหน ร้อยหนึ่งเดียว โอ้โห โอ้โห นี่ไงเอาเข็มกลัดไปฝากตะวิวมัน เหรอ นี่หกสิบพวงกุญแจหกสิบ พวงกุญแจใส่ ไม่ค่อยมีเนาะ มีแต่แบ็คพิงค์ไง แบ็คพิงค์เออนะก็เซเว่น อะไรไหนดูสิ ได้อะไร ไหนตัวไหนขนาดนี้นะโอ้สี่ร้อยห้าสิบบาทลูก ตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาท ขอเบอร์โทรสั่งซื้อดิ เออเอาหมอนดีกว่ามั่งในหนุนด้วย อืม นี่แผ่นละสิบบาทตรงนี้แผ่นละสิบบาท ไม่มีเยอะเลยเต็มบ้านแล้วใช่ไหม นี่ไงพัดพัดพัด ไป
เข็มกลัดยี่สิบบาท
เออ บอกแล้วให้นั่งรถไฟมา <laughs> พัดห้าสิบบาท ยี่สิบใครลูกลูกใครนะทำไมแต่งชุดเหมือนคนจีนจัง อ่ะ อ่ะออกจากร้านเกาหลีแล้วนะครับ หนึ่งพันสองร้อยบาทพี่หวาหนึ่งพันสองร้อยบาทโอ้โหตัวใหญ่เท่าตัวจริงนะฮะเดี๋ยวพ่อไปผลิตให้นะครับเอา เอ ซี ไปแปะเอ๋ หนึ่งพันโอ้โหนี่เคสอีกแล้ว ไหนล่ะ มันใช่ไหมล่ะครับผมโอ้ หนูผิงกินอะไรครับ ไอ้ลูกร้อย ไอเจ็ด ไอเจ็ด พี ใช่ไหมของพี่หวาใช่ไหมน่ะ สวยนั่นแหละเอาละ
โอ้ยก็ให้ดูก่อนปะ
อ๋อเหรอ โอ้ร้านเคสโทรศัพท์ แล้วก็โอ้โหอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็เยอะเลย ฝั่งนู้นตรงรองเท้าโอ้โห เคสมือถือแปดสิบบาทเองลูกนี่ซื้อว่าแปดสิบบาทเอง เหรอเคยมีแล้ว โอเคนะครับอ่าติดตามใน อี พี ต่อไปนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะโอ้โหอยู่กับเคสมือถืออ้าวคุณแม่ไม่เอาแล้วคุณแม่น่ะ เพื่ออยากจะเปลี่ยนเคสแบบรูดๆข้างหน้าบ้าง